คุณสมบัติอาจจะน้อยกว่าการสอบจริงๆในของไทยครับเพราะว่าหลายคนต้องการจะสอบหมอ แต่บางทีไม่ติดในกสพทอย่างเงี้ยครับก็ต้องหาโอกาสช่องอื่น
เขาอยากเป็นแพทย์เนี่ยพูดมาตั้งแต่เด็กๆที่จำความได้นะฮะก็เพียงแต่ว่าปีนี้อาจจะพลาดโอกาส เพราะว่าคะแนนสูงมาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะ น้องๆคะการเรียนแพทย์หรือว่าการเรียนหมอนั้นนะคะ ในประเทศไทยก็มีหลากหลายที่ค่ะ แต่ก็มีน้องๆบางส่วนนะคะ ที่อยากจะไปเรียนหมอหรือว่าเรียนแพทย์ยังต่างประเทศ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปชม วี ที อาร์ กันค่ะ
ประเทศใดบ้างที่มีโรงเรียนแพทย์ที่แพทยสภารับรอง ซึ่งจะมีอายุการรับรอง ห้า ปี ทวีปเอเชียแปซิฟิก ได้แก่ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น จีน อินเดีย ปากีสถาน อุซเบกิสถาน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ทวีปแอฟริกาได้แก่ ซูดาน อียิปต์ ทวีปยุโรป ได้แก่ สหราชอาณาจักร เนเธอร์แลนด์ โรมาเนีย โปแลนด์ สโลวาเกีย รัสเซีย กรีซ อิตาลี ทวีปอเมริกาได้แก่ แคนาดา สหรัฐอเมริกา หมู่เกาะเคแมน เซนต์ลูเซีย
เป็นยังไงกันบ้างคะก็ได้ยินได้ฟังกันไปแล้วนะคะ ว่าก็ยังมีน้องๆบางส่วนนั้นอยากจะเรียนแพทย์ยังต่างประเทศ แต่วันนี้ค่ะรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากกรรมการแพทยสภานะคะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรค่ะ ซึ่งท่านเองนะคะก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบการศึกษาเกี่ยวกับแพทยศาสตร์ ซึ่งก็ดูในเรื่องของระดับปริญญาแล้วก็หลังปริญญา วันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในการพูดคุยขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะอาจารย์คะพูดถึงเรื่องของการเรียนหมอหรือว่าเรียนแพทย์เนี่ยน้องๆบางส่วนที่ entrance ไม่ติดในประเทศไทยเนี่ยเขาก็อยากจะไปเรียนแพทย์ยังต่างประเทศ ตรงนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็มีสิทธิ์คิดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องต้องถามตัวเองเหมือนกันว่าหนึ่งไอ้ที่น้องเอ็นไม่ติดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าการเรียนแพทย์ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้ความสามารถส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งความรู้ความสามารถเนี่ยมันต้องอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถสูงพอสมควร อันที่สองก็คือว่ามันต้องใช้ทักษะอื่นไม่ว่าจะเป็นความอดทนอดกลั้นตั้งใจอ่านหนังสือต่างๆเหล่านี้นะคะก็ต้องมาถามตัวเองว่าอยากเป็นหมอจริง
ค่ะ
แล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรแต่ไงก็ตามทีเนี่ยนะคะการที่
ค่ะ
จะเรียนหมอที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดถามอาจารย์อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะแนะนำว่าให้เรียนที่นี่ไม่ใช่ไปเรียนต่างประเทศถ้าเผื่อเราคิดว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยมาสอบใบประกอบวิชาชีพในเมืองไทยเพราะว่าวิธีการเรียนวิธีการสอบการดูคนไข้เนี่ยมันจะสอดคล้องกันไปถ้าเผื่อไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีปัญหาพอสมควรค่ะ
ค่ะ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างน้องๆให้ฟังสักเคสหนึ่งได้ไหมคะว่าสำหรับคนที่อยากไปเรียนแพทย์ยังต่างประเทศพอกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยขั้นตอนเขาจะต้องทำยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จคะ
เขาคงว่าเขาต้องไปเริ่มต้นว่าเขาต้องเลือกโรงโรงเรียนแพทย์ที่ในต่างประเทศที่ ถูกโฉลกเขาซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นโรงเรียนแพทย์ที่แพทยสภารับรอง
คำว่าถูกโฉลกมันกว้างจังเลยอาจารย์อาจารย์ช่วยแบบจำกัดความอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ก็คือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์ที่ ใช้ภาษาที่มันสอดคล้องกันกับภาษาไทย
ค่ะ
นะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปอย่างเงี้ยใกล้ๆเมืองไทยก็มีเมืองจีนเมืองฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะตรงจุดนี้เนี่ยเวลาที่ไปแล้วเนี่ยภาษาที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลากลับมาสอบมันจะลำบาก
ค่ะ มันก็ต้องได้สามภาษาเลยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นตากาล็อกอังกฤษแล้วก็ไทยหรือจีนเพิ่มเข้าไป
ใช่เขาต้องเก่งสามภาษา ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ยังจีนเนี่ยยังมีมีมีประเด็นฟิลิปปินส์ยังดีกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเวลาเรียนจะเรียนกับเด็กฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะสามารถที่จะสื่อกันกับคนไข้ได้ดีขึ้นแต่ไปจีนเนี่ยภาษาจีนภาษาที่ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องจะไปจีนเนี่ยน้องต้องเก่งภาษาจีน
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือต้องตรวจสอบก่อนว่าไปประเทศไหนต้องพูดภาษาพื้นเมืองเขาได้
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดไปประเทศที่เป็นพูดภาษาอังกฤษมันไม่ยาก
ค่ะ
เพราะว่าใครๆก็พูดได้
อาจารย์ประสบศรีคะและถ้าเกิดมีน้องๆบางคนเขาอ้างว่าเอ๊ะอยากจะเป็นหมออยากจะเรียนแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่ว่าสาขานั้นในประเทศไทยไม่มีถ้าเขาอ้างแบบนี้ล่ะคะ
เออไม่มีค่ะแสดงว่าน้องคนนั้นยังไม่ทราบข้อเท็จจริงนะคะขณะนี้ประเทศไทยมีหมดทุกอย่างก็คือว่าเรามีสาขาทั่วๆไปก็คือแพทยศาสตร์บัณฑิตเรามีสาขาพิเศษเนี่ยถึงแปดสิบสาขาให้น้องเลือกเรียนได้ตามความพอใจทีเดียวนะคะคนไข้ก็ไม่ต้องไปไหนเหมือนกันตอนนี้เป็นอะไรรักษาได้ที่เมืองไทยหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอจะบอกได้เลยว่าภายในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาการเรียนการสอนการบริการทางการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยไปในระดับที่เป็นสากล
ค่ะการที่ได้ไปเรียนต่างประเทศมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูงอะค่ะ ก็อาจจะลำบากพ่อแม่นิดนึงแต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งเลยค่ะ
ต่างกันยังไงล่ะครับก็ใน หลักๆแล้วก็เป็นด้านภาษานะครับแล้วก็เป็นด้านโอกาสในอนาคตซะมากกว่านะครับ
ก็คิดว่าไม่ต่างกันการที่จะเรียนแพทย์ที่เมืองไทยหรือที่ต่างประเทศเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะมันก็ต้องมีมาตรฐาน
แล้วตั้งใจไม่ตั้งใจจบออกมาคุณภาพจะเป็นไงอยู่ที่นักเรียนส่วนใหญ่ครับ อ๋อวันนี้มาฟังแนะแนวการศึกษาแพทย์ต่างประเทศครับของแพทยสภาที่เขาจัดให้ สิ่งที่อยากได้รับวันนี้ก็คือขั้นตอนการสมัครเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างมีแนวทางไหนเว็บไซต์อะไรติดต่อยังไงแล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานอะไรประมาณนี้ครับ
การไปศึกษาต่อมันมีผลดีผลเสียยังไงบ้าง
อาจารย์คะเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของภาพรวมที่น้องๆเนี่ยอยากจะไปเรียนหมออย่างต่างประเทศ สำหรับ คราวนี้ถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะพ่อแม่ก็อนุญาตใจเราก็เต็มร้อยจะไปแน่นอนละคราวนี้จะต้องทำยังไงต่อคะ
ค่ะนี่ก็สำคัญนะตรงจุดนี้ว่าช้างฉุดก็ไม่อยู่ใช่ปะ
ชั่วโมงนั้นยังไงก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ไปก็ก็ขอให้ไปให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ขึ้นต้นนะฮะขึ้นต้นคือไม่ต้องมาต้องมาปรึกษาแพทยสภาก่อน
หมายถึงคนที่จะไปยังต่างประเทศ
อือหือถ้าเกิดตัดสินใจว่ายังไงไงฉันก็ไม่อยู่แน่แล้วเมืองไทยนะฮะฉันจะไปแน่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาถามว่าไปที่ไหนดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่เรารับรองอยู่เนี่ยมันหลายสิบประเทศแล้วก็หลายๆสิบมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ที่เรารับรองคราวนี้เราก็ต้องมาเลือกมหาวิทยาลัยให้มันเหมาะสมกับจริตของเรา
คำว่าเหมาะสมกับจริตของเราเนี่ยต้องแบ่งยังไงคะ
ก็คือว่าหนึ่งฝีมือในการเรียนว่าเราเรียนเก่งแค่ไหน
ค่ะดูเกรดที่สอบมาได้เนี่ยใช่ไหมคะ
อัน ถูกต้องถูกต้องว่าถ้าเผื่อว่าคือเราอยากให้ไปดีที่สุดแต่เผื่อเกรดไม่ถึงมันก็จะถอยลงมาเป็นระดับระดับได้อันที่สองก็คือว่าเหมาะสมกับที่สถานะของพ่อแม่ก็คือราคาเนี่ยบางแห่งมันจะเป็นล้านล้านบางแห่งมันจะเป็นแสนแสนเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่ากระเป๋าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
อันที่สามคือเราเป็นลูกแง่มากขนาดไหน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะอยู่ใกล้ๆบินกลับมาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อได้บ่อยๆแล้วบางอันที่บอกว่าชอบไปอยู่คนเดียวก็อาจจะต้องไปไกลๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่คนเดียวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ตรงนี้แต่ที่สำคัญที่สุดต้องวิเคราะห์ว่า
ค่ะ
โรงเรียนแพทย์นั้นจะต้องเป็นโรงเรียนแพทย์ที่แพทยสภารับรองห้ามไปในที่ที่เราไม่รับรองเด็ดขาด
ค่ะอาจารย์พอจะขยายความหน่อยได้ไหมคะคำว่าโรงเรียนยังประเทศที่ทางแพทยสภารับรองเนี่ยมีประมาณกี่ที่กี่ประเทศคะ
อือฮึ คือมีมีสิบเก้าประเทศแล้วก็มีอีกหลายสิบเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามทีเนี่ยนะคะสิ่งที่แพทยสภารับรองเนี่ยที่อาจารย์มีประสบการณ์กับคุณพ่อคุณแม่หรือน้องอ้องเองอ่ะจะมีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อเรารับรองแสดงว่าจะไปรับรองการันตีว่าเธอต้องจบแล้วก็ต้องมาสอบใบประกอบวิชาชีพที่เมืองไทยได้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ค่ะ อา ค่ะ
สิ่งที่รับรองนั้นเรารับรองหลักสูตร
ค่ะ
วิธีการเรียนการสอนของเขานะคะแต่เราไม่รับรองว่าหนึ่งคุณจะต้องเรียนจบ
ค่ะ
คุณต้องสอบได้และคุณจะกลับมาสอบใบประกอบวิชาชีพในประเทศไทยได้เพราะว่าโรงเรียนแพทย์แต่ละแห่งเขาจะสร้างหลักสูตรขึ้นมาเพื่อประชาชนของเขา
ค่ะ ค่ะ
ดูแลประชาชนประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปที่อื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจประเด็นนี้ว่าเวลาเราจะกลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเราต้องประสานความรู้ความสามารถที่เราได้จากโรงเรียนแพทย์โน้นมาใช้กับประเทศไทยให้ได้
ค่ะ ค่ะ พอจะบอกได้ไหมคะว่าน้องๆที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาอยากจะไปเรียนแพทย์ที่ประเทศไหนมากที่สุดคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไปมาแล้วเนี่ยเด็กที่ไปเรียนที่แถวแถวประเทศที่พูดภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะอังกฤษแล้วก็อเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยมาปรึกษา
ทำไมล่ะคะ
เขาจะไปเลยเขาจะไปเองแล้วเขาก็จะเลือกโรงเรียนที่เขาสอบได้พวกนี้จะเป็นเด็กเก่ง
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าคนที่ที่มาเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยคือกลุ่มคนซึ่งอันที่หนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคนที่จะไปประเทศใกล้ๆ
ค่ะ อย่างเช่น
ที่ที่กำลังเปิดมากๆประเทศจีนประเทศฟิลิปปินส์นะฮะแล้วหลังๆก็มีมาเลเซียที่เขาพยายามจะเปิดเป็น
ค่ะ
educational hub
ค่ะ
นะฮะตรงจุดนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งรัฐบาลให้ทุนไปเรียนในประเทศที่เช่นประเทศรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะอยากให้ปรึกษาเพราะว่าในภาพรวมเนี่ยเราจะสามารถบอกให้ได้ว่าการเรียนการสอนในแต่ละประเทศเนี่ยมันยากขนาดไหน
ค่ะ
บางครั้งต้องไม่ใช่ภาษาของเขาซึ่งเราไม่คุ้นแล้วเราคิดว่าเราได้ทุนไปเรียนเราจะไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุปสรรคก็คือหนึ่งเรียนไม่จบอันที่สองกลับมาก็สอบไม่ได้ซึ่งตรงนี้มีอยู่หลายคนที่ติดอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ทางอาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์แนะแนวได้แต่คนที่ปฏิบัติคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับตรงนั้นจริงๆ
อืม แนะแนวได้
ก็คือตัวนักเรียนนั่นเอง
ใช่แล้วแต่นี่อีกทีก็คือว่านักเรียนเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยคิดถึงเราอ่ะเพราะนั้นก็อยากหวังว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่จะประชาสัมพันธ์นะฮะให้นักเรียนที่อยากไปเรียนแพทย์ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
คิดถึงเราแล้วก็เราจะให้คำตอบได้ทุกอย่างเราจะบอกเลยว่าอย่าไปเลือกสถาบันเนี่ยตามหน่วยงานที่มีคนมาโฆษณา
ค่ะ อ้าวเพราะอะไรล่ะคะ
เพราะว่าจะมีจะมีหน่วยงานมาโฆษณาลงลงโรงเรียนแพทย์ชั้นดีอันนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือหมายว่าให้ไปตามตามใจตัวเองจริงๆตรงจุดนี้แล้วอย่างที่พูดเนี่ยว่าโรงเรียนแพทย์ที่เรารับรองเนี่ยมันมีอยู่หลายระดับแล้วเราก็พูดไม่ได้ว่าระดับไหนเป็นอะไรเดี๋ยวจะเป็นการไปว่าเขาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องพูดกันหลังไมค์หมดเลยตรงจุดนี้ว่าทำยังไง
ค่ะ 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 ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยนะคะ การเรียนหมอในเมืองไทยเนี่ยสามารถมีการโอนย้ายคณะหรือย้ายที่เรียนได้ไหมคะ
มันมีกติกาอยู่ว่าทำได้แต่ในภาพรวมไม่ค่อยมี
ค่ะ แล้วในเมืองนอกล่ะคะที่น้องๆเขาอยากจะไปเรียนในต่างประเทศทำได้ไหมคะ
เมืองนอกก็ทำได้ที่สำคัญที่เราเจอมากๆก็คือที่ฟิลิปปินส์
เป็นยังไงคะ
ก็คือว่าพอเรียนปีที่หนึ่งที่ไหนไปแล้วเนี่ยแล้วอยากจะย้ายไปอีกแห่งหนึ่งนะคะก็จะย้ายไปแล้วก็เราก็จะอนุญาตให้โอนเครดิตไปกันได้ในกรณีที่ทั้งสองโรงเรียนแพทย์นั้นเป็นที่รับรองของแพทยสภาแต่ปัญหาที่เราพบเนี่ยเป็นปัญหาที่น่า
ค่ะ
น่ากลุ้มใจมากเลย
เป็นยังไงคะคุณหมอ
เขาจะย้ายจากโรงเรียนที่เรียนยากไปโรงเรียนที่เรียนง่ายนึกออกไหม
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องมันก็เป็นธรรมดาน้องๆบอกว่าแหมอาจารย์ประสบศรีก็หนูอยากจบอะคะ
อืม <laughs> ใช่ใช่
ทำยังไงคะ
อาจารย์ก็ไม่ว่ายังไงได้ว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าจะต้องไปที่รับรองนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปในที่ที่ยังไม่ได้รับรอง
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะคะคือน้องๆเนี่ยก็ไปถูกหลอกอะ ว่าโรงโรงเรียนแพทย์ของเราเนี่ยกำลังได้รับการรับรองแต่ยังไม่ได้รับรองจริง
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ตรงจุดนี้เป็นประเด็นมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเป็นปัญหาโลกแตกอะซึ่งซึ่งสำหรับเด็กที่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 เรียนไม่ค่อยเก่งอะนะก็จะพยายามไปในที่ที่แบบเขารับง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้ที่สำคัญก็คือว่าโรงโรงโรงเรียนแพทย์ที่เรารับรองมักจะเป็นโรงแพทย์ที่ใช้ได้
ค่ะ
แล้วก็จะต้องหนึ่งค่าเรียนแพงนิดนึงแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยการที่จะเป็น
ค่ะ
สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เข้ามันจะยากกว่าธรรมดานิดหน่อย ก็อยากจะให้น้องกัดฟันว่าขอให้ไปโรงเรียนแพทย์ที่เรารับรองเถอะอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ สมมติน้องเขาไปเรียนยังต่างประเทศเรียนหมอต่างประเทศที่รับรองแล้วนะคะ วันดีคืนดีโทรศัพท์มาหาอาจารย์ประสบศรีหรือว่ามาบอกว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับหนูขอโอนย้ายหน่วยกิตที่เรียนอยู่ต่างประเทศมาเรียนในเมืองไทยได้ไหม
ไม่ได้ไม่เคยมียังยังไม่มีตรงนี้กันนะฮะแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้โดยเฉพาะยิ่งในในระดับอาเซียนเพราะว่าอีกสองปีเราจะเข้าสู่ระดับอาเซียนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยอาจจะมีการโอนย้ายเครดิต
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้นะคะเพราะแต่ว่าไงก็ตามทีไอ้โควต้าของวิชาชีพแพทย์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับวิชาการ
ค่ะ
คณะอื่นคงจะต้องดูอนาคตค่ะตอนนี้ยังตอบไม่ได้
เห็นว่าการไปเรียนจีนนี่ก็จะได้เพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศหลายๆสิบประเทศ เพราะว่า เขารับสมัครจากทั่วโลกนะฮะ
ไปเรียนที่ประเทศจีน นะคะมันมันไม่ได้ใช้ภาษาไทย แล้วทางนู้นก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
ด้วยวิธีการของแพทยสภาเราอ่ะถ้าเขาสอบได้มันก็คือมีศักดิ์และสีเท่ากัน
มันวัดกันที่การสอบใบประกอบโรคศิลป์ไม่ว่าเราจะจบจากที่ไหน หรือเราจะเรียนศึกษาที่ไหน ทั่วโลกใช้ตำราเล่มเดียวกัน และตำรานั้นก็เป็นภาษาอังกฤษ หมอกำมองว่าคนที่จะไปเรียนในต่างประเทศนั้นน่ะมักได้เปรียบมากกว่ากันในการสอบใบประกอบโรคศิลป์ด้วย เพราะว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษมาแล้วทุกๆปีอย่างเงี้ย
อาจารย์คะถามต่อเลยนะคะว่าหลังจากที่น้องๆเนี่ยเรียนจบแพทย์ยังต่างประเทศมาเรียบร้อยแล้วเขาสามารถมาตรวจมารักษาคนไข้มาเปิดคลินิกในเมืองไทยได้เลยไหมคะ
ค่ะ แหมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยคิดว่าจบมาแล้วเนี่ยจะมาตรวจคนไข้ได้เลย
ค่ะ
ทำไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นทุกประเทศในโลกนี้เราต้องมีการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือคนไข้
อ้าว ทำไมถึงทำไม่ได้อะคะอาจารย์
น้องจะต้องมา น้องต้องมาประเมินความรู้ความสามารถว่าน้องสามารถที่จะไปตรวจคนไข้รักษาคนไข้ได้ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะว่าจะไม่มีใครไปดูแลน้องอีกต่อไปแล้วไม่เหมือนในโรงเรียนแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศนะคะรวมทั้งประเทศไทยก็จะมีการประเมิน
ค่ะ
เข้าสู่ระบบนี้ของเราเนี่ยเราก็เรียกว่าการสอบประเมินนะคะในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ค่ะ
น้องจะต้องมาเข้าสู่กระบวนการการสอบซึ่งมีทางด้านทฤษฎีและก็ปฏิบัติ
ไม่ว่าจะจบจากประเทศไหนก็ตามเหรอคะ
ค่ะทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะคะเดี๋ยวนี้เด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยทุกคนก็ต้องมาผ่านการประเมินสุดท้ายที่นี่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตอย่างเดียวไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยค่ะก็อยากจะเรียนน้องว่ามีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าในการประเมินด้านทฤษฎีเนี่ยเราออกเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นภาษาอาเซียนในอนาคตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆที่ไปอยู่ในประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำภาษาอังกฤษอาจจะต้องมีมีการทบทวนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ส่วนถ้าเผื่อว่าในภาคปฏิบัติตรงนี้คนไข้เป็นคนไทยเขาก็ต้องพูดไทยกับน้อง
ค่ะ
น้องก็ต้องพูดไทยด้วยตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็คงจะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเขากลับมาแล้วเนี่ยเราจะต้องผ่านขั้นตอนการสอบ
อืม
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้องๆที่ไปเนี่ยถ้าเผื่อไปจนจบเลยแล้วกลับมาก็จะมาสอบขั้นตอนหนึ่ง สอง สามได้เลยมันมีทั้งหมดสามขั้นตอน
หนึ่ง สอง สาม คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะเป็นทฤษฎีสองชุดแล้วก็เป็นปฏิบัติหนึ่งชุด
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อน้องๆที่ไปแล้วอยากจะกลับมาสอบระหว่างทางเพราะว่าความรู้จะได้ไม่เลอะนะคะน้องๆก็สามารถจะไปในที่ที่เรารับรองเอาใบไปแล้วน้องก็สมัครสอบ
ค่ะ ค่ะ
จากเมืองนอกมานะคะว่าจะมาขอสอบตอนปีสามตอนปีสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็จะสามารถสอบสอง
ค่ะ
part แรกได้ก่อนล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็มาสอบที่เมืองไทยนี่สำหรับขั้นตอนที่สามเนี่ยสำคัญเพราะว่าน้องๆที่จบจากต่างประเทศเนี่ยเราจะมีกติกาว่าน้องต้องมีการดูคนไข้ในระดับของคลินิกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องจบแพทยศาสตร์บัณฑิตไปแล้วเนี่ยน้องต้องมีหนึ่งปีของการทำงานในโรงพยาบาลในต่างประเทศที่น้องจบหรือในประเทศไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก่อนที่น้องจะมีสิทธิ์สอบ part สาม
ค่ะ ที่บอกว่าต้องมาฝึกงานในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะตรงนี้ทางแพทยสภาจะเป็นคนเลือกให้หรือว่าน้องๆเขามีสิทธิ์เลือกเองคะ
ใช่ค่ะ น้องๆมีสิทธิ์เลือกเองแต่น้องๆถ้าเกิดจะมาในประเทศไทยนะคะ โรงพยาบาลเหล่านั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลที่แพทยสภารับรองให้แล้วก็น้องๆก็ต้องมาสมัครผ่านแพทยสภาแล้วก็ไปทำงานตรงนั้นพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็จะสามารถสอบขั้นตอนสุดท้ายได้ถ้าเผื่อน้องได้หมดทุกอย่างเนี่ยนะคะทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็จะให้ใบประกอบวิชาชีพของน้องซึ่งณวันนี้เนี่ยยังไม่มีอายุ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะใช้ได้ไปในการตรวจคนไข้ได้ตลอดไปค่ะ
แสดงว่าอีกหน่อยจะมีเรื่องของการกำหนดอายุเหรอคะ เห็นอาจารย์พูดมาแบบนี้
ค่ะค่ะในอนาคตเราคงทำอย่างนั้นนะคะก็เป็นการคุ้มครองความเสี่ยงเหมือนกันนะคะว่าหมอทุกคนจะต้องมีการศึกษาต่อเนื่องต่อไปเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องกำหนดว่าจะต้องแพทย์จะต้องมีการศึกษาอย่างไรแล้วก็จะมาผูกกันกับในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมล่ะคะ ในการให้รับรองอะคะ
อืมค่าธรรมเนียมเนี่ยมีไม่มากเลยนะคะประเภทแรกก็คือว่าค่ารับรองในการที่น้องจะได้ใบไปรับรองในเข้ามาในการสอบจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่น้องมาสมัครสอบก็มีค่าธรรมเนียมการสอบธรรมดารับรองว่าน้อยกว่าค่าธรรมเนียมในการไปเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ สุดท้ายนะคะ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะไปเรียนแพทย์ต่างประเทศค่ะ เชิญค่ะ
อาจารย์อยากจะให้น้องเนี่ยทบทวนตัวเองว่าน้องหนึ่งน้องอยากเป็นหมอจริงหรือไม่อันที่สองเนี่ยนะคะน้องมีคุณสมบัติที่จะเป็นหมอหรือไม่ก็คือความอดทนอดกลั้นและความตั้งใจในการทำแล้วก็น้องต้องสู้นะคะการเรียนแพทย์ไม่ใช่ธรรมดาคือมันจะต้องมีทั้งความที่ว่าบางทีไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะแล้วก็ต้องอดทนต่ออารมณ์ของคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีอารมณ์แบบที่จะรับปัญหาต่างๆได้ตลอดชีวิตนะคะไม่ใช่เฉพาะที่เรียนแพทย์เท่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นถามตัวเองให้ชัดอันที่สองก็คือเลือกที่ไปเรียนให้มันเหมาะสม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเผื่อเราไปเรียนผิดเนี่ยนะคะจะเสียเวลาเรียนไปโดยใช่เหตุแล้วก็ชีวิตเราเนี่ยมันก็จะเสียไปหลายปีสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือการที่มาสอบใบประกอบวิชาชีพว่ามันก็ต้องเตรียมตัวให้พอสมควร ให้พอดีนะคะให้พอเหมาะแล้วก็ตรงจุดนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารายการของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเลือกทางเดินชีวิตค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้านะคะที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรกรรมการแพทยสภามากนะคะขอบพระคุณค่ะ และตอนนี้หมดเวลาของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แต่ว่าพอได้ฟังจริงๆก็มันมีถึงแนวทางในระยะต่อต่อไปว่าเราจบมาแล้วเราจะต้องทำยังไงไม่ใช่แค่คิดสั้นๆว่าฉันจะเป็นหมอนะฉันจะเอาแค่ตรงเนี้ยไม่ได้ต้องวางให้ยาวกว่านั้นนะคะพยายามให้เต็มที่ก่อนอาจจะ อาจจะได้ในขณะที่ไม่ได้อยากได้ก็ลองดูก่อนว่าเราชอบจริงๆใช่ไหมที่เราจะเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเลือกไปเรียนที่ไหนหรือเส้นทางที่ไหนมันก็มีอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้นนะคะ